วันก่อนครับไปวัดแถวบ้านก่อนถึงวัดจะมีสามแยกไฟแดงผมจอดรถอยู่สักพักหนึ่งรถสิบล้อขับมาร้อยสี่สิบขับผ่าไฟแดงมาเลยกลางแยกเลยเสียงดังตุ้มชนเขาเต็มเต็มรถสิบล้อยางแตกแพ้ สักพักหนึ่งรถบิ๊กไบค์ขับมาด้วยความเร็วร้อยสี่สิบขับปาดหน้ารถสิบล้อไปเลยฟิวรถสิบล้อเห็นรถสิบล้อบอกเฮ้ยมาปาดหน้ากูได้ยังไงรถสิบล้อขับตามรถบิ๊กไบค์ไปเลยขับตามไปเลยร้อยหกสิบอ๋อ ยายคนขายไข่ปิ้งก้าวซ้ายมองซ้ายมองขวาก้าวขวามองขวามองซ้ายไม่น่าเชื่ออันนี้จังสิบล้อกับบิ๊กไบค์เข้าถึงตัวยายเลยชนยายเต็มเต็มเฮ้อจอดรถซื้อไข่ปิ้งแพง
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกคำ
เฮ้ยหลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
มอนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไปพังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำ
จำดา
กาขาว
กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
ปลาแรมปลาแรม
ขายก็ตัว
หัวก็ตาย
ขายก็ตาม
หางก็ตาย
ขายก็ตี
อยู่ใกล้ๆหางก็ตาย
อะไรอ่ะ พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อเทงฮะ
พ่อชื่อเทงนามสกุล
แท่งทอง
โอ้ยนี่อาชีพ
ทำไร่ถั่ว
อ๋อเหรอแล้วเป็นไงดีไหม
ปีนั้นน้ำมันท่วมพ่อแกไม่ยอมถักถางเลยทิ้งท้องทุ่งมุ่งสูงเทพโดยทางรถทัวร์
โอ้แล้วเป็นไงต่อ
ไปลงเฉลิมไทย
แล้วเจอใคร
ไม่เจอฮะเขาทุบทิ้ง
โอ้โหแล้วไงต่อ
ก็เลยเดินท่อมๆขึ้นไปบนภูเขาทอง
ไปเจอใคร
ไปเจอไอ้เทงเพื่อนแท้กำลังยืนตีทอมอยู่วงลูกทุ่ง พ่อเข้าไปทักทายไอ้เทงเพื่อนแท้พูดจาถากถางพ่อโมโหเลยโดดถีบไม่ถูกฮะ
ทำไง
หัวพาดทิ่มไปโดนกระโถนน้ำหมากแดงเถือกเลย ถามซอกแซกติงทุย
คุณเป็นคนที่ไหน
คนเหนียเจ้า
แต๊ะแต๊ะ
แตกอ่ะ
บ่ได้ขี้จู้เนอะ
บ่ได้ขี้จู้หรอกขี้ไหลโจ๊กโจ๊กเลย
บ่ใช่จะอ่าน
บ่ได้อั้นปวดก็ปล่อยพวดเลยอ่ะ
ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน
อ๋ออำเภอเมียง
เชียงไฮ้เนอะ
เมียงพ้นจังหวัดขอนแก่นนี่แหละเจ้า
เหนือป้อมึงไอ้จาดเงา
ป้อย้ายไปลำปางแล้วก่ะ
อีหลีเจ้
คนละสำเนียง
ก็เหนือแต่แต๊ะ
แตกอ่ะ
ปี้ปี้ปี้
อ่าเอาล่ะมึงปี้เดี๋ยวก็ป้อหรอกบ่ต้องปี้หลายที
บ่ใช่จานว่าปี้คนเหนือคือกันเนอะ
คนเนี่ย
แต่แต่
อยู่จังหวัด
เชียงไฮ้
อำเภอ
แม่เย็นเนอะ
โอ้เขามีแต่แม่สาย
กูตื่นบ่ทัน
แล้วถ้ามึงตื่นทัน
แม่เช้ามืดแล้ว
โอ้
อีน้องส่งการปิ๊กบ้านก็น้อง
ปิ๊กอะ
เจอแม่ก็
เจออะ
แม่ตำปี้อ่องให้กิน
พริกอ่องพริกอ่องบ่ใจปี้อ่อง
ไอ้ที่จิ้มกับแคมหมูเนาะ
โอ้ยสอนบ่เคยจำเนอะเขาบ่ได้เรียกแคบหมูเขาเรียกแคบหมูคนหาจะได้อู้บ่จ้างกับหมูบ่จ้างว่าบ่จ้างเงาตุ้มพิษดิโดบักไผ่แม่บักซึง
เป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคอนเทนต์ต่อไปหลังจากนี้เราผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ